สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้แพรก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้ เป็นลุคที่มีคน request มานะคะ จากคลิปที่แพรถ่ายอะไรอะรีวิวของที่ใช้หมดไปตอนนั้น มันก็จะเป็นแบบการแต่งหน้าที่ดูจาก TikTok มาอะไรเงี้ย มันเป็นแบบเทรนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด มั้ง แต่งหน้าแบบให้มันหน้ามันเฉียงขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนแบบเป็นการลิฟต์หน้าอะไรเงี้ย นี่ก็คือแบบพยายามลิฟต์ที่สุดในชีวิตและเครื่องสำอางที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เน้นราคาถูก แต่ว่าลุคนี้จะบอกเลยว่ากลบสิวแน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนแต่งหน้าวันนี้เดี๋ยวแพรก็มีผลิตภัณฑ์จะมาแนะนำทุกคนอีกแล้วนะคะ Acno Clear Extra Sensitive Facial Cleanser นะคะ คือเมื่อกี้ตอนที่แพรไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะแพรก็ใช้น้องคนนี้ล้างหน้านะคะ จริงๆคือแพรลองใช้มาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วก็เห็นว่าเออมันก็เออ มันก็ดีอ่ะ ก็เลยอยากเอามาแนะนำทุกคนนะคะ อันเนี้ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ เป็นแบบเวชสำอาง ผลิตโดยทีมเภสัชกร ซึ่งเป็นสูตรอ่อนโยนพิเศษ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง คนที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่าย หรือว่าคนที่เป็นสิวแล้วแบบสิวขึ้นไม่หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือต้องลองเลย เนื้อสัมผัสของเขาก็จะเป็นเนื้อเจลแบบใสๆนะคะ ตัวเนี้ยเขามีสารนวัตกรรมในการรักษาสิวที่เขานำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ทำให้ประสิทธิภาพอ่ะดีแล้วก็รักษาได้ตรงจุด เขาจะช่วยขจัดความมันส่วนเกิน พวกสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อุดตันรูขุมขนได้ดี ลดเชื้อแบคทีเรียที่อาจทำให้เกิดสิว ลดการอักเสบของสิว ช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ยังช่วยลดรอยแดง รอยดำจากสิวอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ แล้วที่แพรบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่างๆนะคะ หลักๆอย่างที่เรารู้กันก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ พาราเบน น้ำหอม แล้วก็สี แล้วก็คือจริงๆอ่ะไม่มีอีกเยอะเลยสารที่ทำให้ระคายเคือง ตลอดระยะเวลาที่แพรใช้นะคะ ก็คือไม่แพ้เลย เนี่ยดูสิ คือตรงหน้าผากแพรเป็นสิวผดอ่ะเนี่ยยังมีแบบจุดๆเหลือหลงเหลือให้เห็นอยู่แถวๆเนี้ย แต่ว่าตรงแก้มอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้มันคือเป็นสิ่งที่แบบ uncontrollable อะคือน้องอยากจะมา น้องอยากจะขึ้น แค่ห้ามอะไรเขาไม่ได้เลย นั่นแหละคือน้อง Acno Clear เนี่ยเขาก็เป็นอะไรที่อ่อนโยนต่อผิวเราจริงๆนะคะ คนที่เป็นสิวเนี่ย จริงๆขั้นตอนการล้างหน้าคือสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มันดีอ่ะ มันก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการแบบใช้ยาแต้มสิวยารักษาสิวอะไรของเราได้ด้วย ถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถไปหาซื้อได้เลยที่ Facebook LINE ไอ จี แล้วก็ Shopee ของเขานะคะ เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรง description ข้างล่างนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นไปตามกันได้เลยค่ะ มาค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากัน สกินแคร์ที่ใช้นะคะ ตัวแรกเลย นี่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 แน่ ต่อไปนะคะ ครีมกันแดดค่ะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ขาด ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้ Eucerin ซี ซี Stick ตัวนี้ เอามากลบตรงสิวก่อน ก่อนที่จะเริ่มทารองพื้นหรือว่าจะเริ่มแต่งหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้อย่างอื่นมันมาโดนสิวเรา ต่อไปก็ใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึง แต่ว่ายังไม่ต้องเกลี่ยให้มันเนียนสนิทไปกับผิวก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทารองพื้นอีกรอบนึง เสร็จแล้วประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาทารองพื้นกันนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ NARS Natural Radiant Long Wear Foundation นะคะ เป็นรองพื้นที่ชอบมากๆ มากๆ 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 แล้วก็แนะนำป้ายยาไปหลายคนแล้ว มีคนซื้อตามหลายคนแล้ว <laughs> ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวสูตรที่มันจะ matte จัดๆนะคะ มันจะเป็นแบบ matte ปานกลางอะสำหรับคนที่ผิวผสม คนที่ผิวมันก็คุมมันได้ในระดับหนึ่ง แล้วเวลาแพรลงรองพื้นแพรก็จะลงอย่างไงล่ะ เป็นสไตล์ถนัดของแพรก็คือจะแปะไว้ทั่วๆ แล้วค่อยมา blend มาเกลี่ยมันนะคะ ในการเกลี่ยรองพื้นแพรจะใช้พัฟ cushion เอามาเกลี่ยนะคะเพราะแพรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเนียนที่สุดแล้วอะเวลาใช้พัฟ cushion เกลี่ย บอกแล้วรองพื้นอันนี้ก็คือปัง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะมา กลบสิวหน่อยนึง มีน้องคอมเมนต์บอกว่าอยากให้รีวิวตัว Hourglass นะคะ ก็เอามาแต้มๆเลย จริงๆก็คือกลัวสิวอักเสบนะเนี่ย แต่ว่าน้องอยากให้รีวิว พี่ก็จะรีวิวให้น้องนะคะ ตัวเนี้ยกลบดีมากๆจริงๆ ถ้าเกิดเราจะแบบไปออกงงออกงานอะไรอย่างเงี้ย เราต้องการความกลบอะใช้พวกรองพื้นอะไรเงี้ย เซตเนี้ยตามแพรได้เลยนะ จริงๆ ตรงหน้าผากก็คือมันไม่มีอะไรให้กลบแล้วอะ ปล่อยมัน Let it go let it go นี่นะคะ แล้วก็ ใช้พัฟ cushion มา เกลี่ยมาเป็น blend blend จบ เนียนปัง เราจะมาทาแป้งกัน จะใช้แป้งของ Laura Mercier ต่อไปนะคะ งานคิ้ว เดี๋ยวแพรจะใช้แบบฝุ่นลงก่อนของจองแซมมุนนะคะ ซึ่งกระจกก็ได้พังไปแล้ว ต่อไปค่ะปัดมาสคาร่าคิ้ว ปัดคิ้วตั้งๆหน่อยวันนี้ ที่เขาชอบทำคิ้วฟูอ่ะ เป็นเทรนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปจ้ะ จัดงาน contour กรอบหน้านะคะ ใช้ palette จองแซมมุนเหมือนเดิม จะใช้สีนี้นะคะ สีน้ำตาลอ่อน ต่อไปนะคะแพรจะเติมตรงนี้หน้าดูเรียวมีมิติ แล้วก็ดูเป็นการแบบ ยกหน้าอะไรอย่างนั้น ต่อไปนะคะงานตาเดี๋ยววันนี้แพรจะใช้ Eye Palette ของ Chanel สีแรกที่จะใช้นะคะใช้สีนี้ก่อน เอามาทาเป็นเบสทั่วตานะคะ แล้วก็ขอบตาล่างด้วย ในส่วนของหางตาเนี่ยแพรจะปัดหางตาแบบนี้ก็คือแพรจะวัดจากปลายจมูกแล้วก็เอามาชนกับตรงนี้ ให้มันไม่เกินเส้นนี้นะคะ ให้อยู่ประมาณนี้ แพรจะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีที่เข้มที่สุด เอามาทาตรงเบ้าตาองศาตามที่แพรบอก แล้วก็ ขอบหางตาตรงนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กัน อายไลเนอร์ที่จะกรีดวันนี้ก็จะเฉียงขึ้นเหมือนกัน จะวาดหางตาก่อนแล้วก็ค่อยเติมเข้ามาข้างในแล้วก็ค่อยขีดจากหางตามาหัวตานะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาปัดมาสคาร่ากัน มาสคาร่าที่แพรใช้ก็จะเป็นคนดีคนเดิมของแพรเลยน้อง Maybelline Hyper Curl แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปแพรจะใช้อายไลเนอร์มาเขียนเป็นขนตาล่างปลอมๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปปัดแก้มค่ะแพรจะใช้ของ Eclipse เบอร์ ศูนย์สาม เราปัดนะคะ ปัดตรงนี้เฉียงขึ้น ปัดแค่บริเวณนี้พอ เดี๋ยวแพรจะใช้สีอ่อนของ palette จองแซมมุนมา shading จมูกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาไฮไลท์หน้ากันค่ะ วันนี้แพรจะใช้ไฮไลท์ของ Hourglass นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็คาง แล้วก็โหนกแก้ม ใกล้เสร็จแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือทาปากนะคะ วันนี้เดี๋ยวแพรจะใช้ ลิปสติกของ Bobbi Brown สีนี้จะเป็นสีแบบส้มแปรดออกแดงๆ ส้มๆ แปรดๆ ยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูก นิดนึง แพรรู้สึกว่าเอออยากเติมให้ตรงขอบตาตรงนี้มันเป็นสีขาว เพราะว่ามันจะดูตาใหญ่มากขึ้นแพรจะแตะไฮไลท์ของ Hourglass นะคะ ใช้แป้งหัวเล็กๆ ตัดๆ อย่างเงี้ย เอามาทาตรงนี้ ทีนี้ตาขาวแล้วมันจะดูใหญ่ขึ้นเนี่ย เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้